หนูมิลินและโอมาจะปาไปแอ่วเมือง Bern เจ้า เมืองตี้มองเห็นนี้คือนคร Bern เมืองหลวงเก่าแก่ของ Switzerland ก่อนเข้าเมือง Bern ด้านซ้ายมือจะมีบ่อหมี เบเรนกาเบน เป๋นสัญลักษณ์ว่าเมือง Bern แห่งนี้ คือเมืองหมีสีน้ำต๋าล อาศัยริมบ่อฝั่งแม่น้ำอาเรอ บ่อหมีจะอยู่คู่กรุง Bern มาตั้งแต่ศตวรรษตี้ 15 กำว่า Bern ในภาษาเยอรมันแปลว่าหมี ข้ามสะพานนี้ไปนะเจ้า จะเป๋นนคร Bern เมืองหลวงเก่าแก่ ถนนเส้นนี้คือย่านมาร์กกราเซ่ เป๋นเมืองเก่า ปัจจุบันนี้จะมีร้านขายดอกไม้ ขายบูติกต่างๆ ให้นักท่องเที่ยว ตรงก๋างถนนจะเห็นอนุสาวรีย์ของนักรบ เดี๋ยวข้าเจ้าม่วนแต๊จะเตียวไปผ่อนาฬิกาตี้จะตี๋บอกเวลาทุกๆ ชั่วโมง จะมีตุ๊กต๋าออกมาเต้นโชว์นะเจ้า จื้อนาฬิกาไซต์คอกเต้น อายุกว่า 800 กว่าปี๋ ตั้งอยู่ข้างๆ มหาวิหารเซนต์วินเซนต์รัตฮาว นักท่องเที่ยวตี้มาแอ่วกรุง Bern นครหลวงเก่านี้จะเตียวมายืนอยู่หน้ามหาวิหารนี้ เพื่อจะคอยดูนาฬิกาตี๋บอกเวลา และก็ตุ๊กตาก็จะออกมา เสียงระฆังจากมหาวิหารใก้แล้วเจ้า นาฬิกาจะตี๋บอกเวลาแล้วเจ้า ถ้าผ่อกั๋นนะเจ้า
ยังครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมด
ไม่มีเพลงเหรอคะ
อย่าบอกนะหมดเท่านี้
เมือง Bern นครหลวงเก่าแก่ของ Switzerland ได้รับประกาศหื้อเป๋นมรดกโลกจากองค์การ Unesco เจ้า